ฮัลโหล สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาเรียนรู้นะครับ คำบุพบทบอกสถานที่นะครับ Preposition of Place นะครับ จากเกม Roblox นะครับเรามาใช้เกม Roblox นะครับ ในเกม Brookhaven นะครับ ในการเรียนรู้ คำบุพบทบอกสถานที่นะครับ ก็คือบอกตำแหน่งที่ตั้งต่างๆนะครับ เริ่มที่ตรงนี้แล้วกันนะครับคำศัพท์บอกสถานที่นะครับ grocery grocery นะครับแปลว่าร้านขายของนะครับร้านขายของชำนะครับ Grocery store นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นอะไรครับ Brook เดี๋ยวรอเสียงนิดนึงนะฮะ ตรงนี้นะครับ Brookhaven Apartments นะครับ Brookhaven Apartments นะครับ เราสามารถพูดได้ว่านะครับ The grocery นะครับ The grocery is next to the Brookhaven Apartments. The grocery is next to Brookhaven Apartment นะครับ ครูจะใช้ PowerPoint นี้แล้วกันนะครับ เวลาเขียนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่า the นะครับ grocery นะครับ is next to the Brookhaven นะครับ apartment นะครับ ดูก่อนนะครับว่าถูกไหมนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ The grocery การใช้ฟอนต์บางทีอาจจะไม่ อันนี้ นะครับ นะครับ มีตัวอย่างประโยคนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ The grocery นะครับ grocery is next to the Brookhaven Apartments นะครับ ก็คือว่านะครับร้านตรงนี้นะครับ ร้าน grocery เนี่ยนะครับ ร้านขายของเนี่ยนะครับ อยู่ติดกันนะครับ ติดกันกับ apartment Brookhaven นะครับโอเคไหมครับ ตรงนี้อ่ะ next to นะครับ เน้นคำนี้นะครับ next to แปลว่า ถัดไปนะครับ next to นะครับคำนี้นะครับ next to นะครับ แปลว่าถัดไปนะครับ ติดกันนะครับต่อไปนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรเอ่ยครับมันจะเปลี่ยนชื่อร้านนะครับบ้างนะมาดูตรงนี้บ้างก็ได้นะครับ ตรงนี้เห็นแวบๆแล้วนะครับ รู้จักคำศัพท์ตรงนี้ไปเลยนะครับ police นะครับนี่คือเป็น the police station นะครับ the police station นะครับ คือสถานีตำรวจนะครับอยู่ตรงข้ามนี่แล้วกันนะ อยู่ตรงข้ามกับนะครับ ice cream แล้วกันนะครับ ice cream shop นะครับเราอยู่ตรงข้ามนะครับ ใช้คำนี้นะครับครับ the police station นะครับ สถานีตำรวจนะครับ is opposite the อะไรนะครับ the ice cream shop นะครับสถานีตำรวจนะครับ อยู่ตรงข้ามกับร้านไอศครีมนะครับ The police station is opposite the ice cream shop นะครับ the ice cream shop ก็คือสถานีตำรวจนะครับ อยู่ตรงข้ามกับร้านไอศครีมนะครับ opposite นะครับ opposite opposite แปลว่าตรงกันข้ามนะครับต่อไปลุยกันต่อนะครับ ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ The ice cream shop is between the arcade หรือ game shop นะครับ น่าจะ game shop กับ Club Brooks นะครับ Club Brooks นะครับ ตรงนี้นะครับ The ice cream shop is between the arcade and the Club Brooks นะครับ ก็คือร้านไอศครีมนี้นะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างร้าน arcade ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นร้านเกมนะ game shop นะครับ the arcade เนี่ย the game shop เนี่ย กับClub Brooks ตรงนี้เป็นคลับนี้ก็คือเป็นชมรมมั้งนะครับไหนลองไปนะครับโดยเบื้องต้นก็ใช้คำว่า between นะครับ ตรงนี้นะครับ The ice cream shop นะครับ is between นะครับ ตรงกลางระหว่างนะครับ the arcade and นะครับ the club Brooks นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ the ice cream shop นะครับ the ice cream is between ตรงนี้นะครับ between between ครับ between ตรงไปตรงกลางระหว่างนะครับ ตรงกลางระหว่าง the arcade and the club Brooks นะครับ เห็นไหมไอศครีมนี้ร้านไอศครีมนี่อยู่ตรงกลางระหว่าง arcade กับ Club Brooks นะครับ Club Brooks นี่เป็นอะไรเนี่ยลองไปดูนะครับ Club Brooks นะครับ นะครับ น่าจะเป็นคลับเป็นชมรมต่างๆนะครับเป็นชมรมเป็น ชมรมนะครับ ชมรมก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ Sea Beauty นะครับ ความสวยงามประมาณนี้นะครับModeling Agency นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Modeling ความสวยความงามตรงนี้ด้วยนะครับ นี้ นี้ก่อนนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ Looks นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เห็นมาใกล้ๆแล้วนั่นเป็นสัญลักษณ์ของ hospital นะครับ hospital ต่อไปนะครับ มาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ St. Luke's Hospital นะครับ โรงพยาบาลนี้นะครับ อยู่ตรงข้ามนะครับ opposite the town hall ก็ได้นะครับ The hospital is opposite the town hall นะครับ นี่นะครับ The hospital ตรงนี้นะครับ is opposite the town hall นะครับ โรงพยาบาลอยู่ตรงข้ามกับศาลากลางนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ดูซิว่าอะไรได้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ ลองดูนะครับ fire station fire station แปลว่าสถานีดับเพลิงนะครับ fire station สถานีดับเพลิงนะครับ อยู่ติดกับ the town hall นะครับ แล้วก็จะพูดได้ว่า the fire station is next to the town hall. The fire station is next to the town hall นะครับ อยู่ติดกันนะครับ ถัดไปนะครับ ไปดูตรงอื่นบ้างนะครับ เราไปดูประโยค ที่ นี้มาดูนะครับตรงนี้ Brookhaven School นะครับ School โรงเรียนอยู่ ตรงแถวไหนบ้างเอ่ยนะครับ ข้างหน้าบ้างก็ได้นะครับ ดูได้ว่าข้างหลังมีอะไรบ้างนะครับ ข้างหลังโรงเรียนเนี่ยนะครับ อ๋อนี่คือThe school นะครับ ตรงนี้ สนามกีฬาอ๋อโรงเรียนหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ mail and packages mail and packages ตรงนี้นะครับ แปลว่าที่ทำการไปรษณีย์นั่นเองนะครับ หรือ the post office ก็ได้นะครับ post office ในนี้เขาใช้ mail and packages นะครับ ก็คือmail ก็คือ จดหมายนะครับ แล้วก็พัสดุนะครับ นี่นะครับ อาจจะอยู่ opposite กันก็ได้ตรงนี้นะครับ opposite เดี๋ยวเราไปดู opposite คือตรงข้าม เราไปดูตรงอื่นมันก็ได้นะครับ ว่ามีคำ เราจะใช้คำว่า เมื่อกี้เรามีคำว่า next to นะครับทวนนะครับ ถัดไป opposite ตรงกันข้าม between ตรงกลางระหว่างนะครับ แล้วก็ opposite แล้วก็ next to แล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูประโยคเกี่ยวกับหน้าบ้างก็ได้นะข้างหน้าข้างหน้าดูที่ว่ามีอะไรได้บ้างนะครับ หน้าเดี๋ยวจะลองหาดูนะครับ นี่คือ เดี๋ยวเรารู้ศัพท์เรียนรู้ศัพท์ไปดูก็ได้นะครับ Brookhaven อันนี้ bank นะครับ bank bank B A N K bank นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Rockstar ที่น่าจะเป็นร้าน clothes shop ไหมนะครับ ร้านเสื้อผ้านะครับ clothes shop นะครับ dentist นะครับ dentist clinic นะครับ ร้านทำฟันนะครับ ตรงนี้Starbucks Coffee ร้าน coffee นะครับ นี่อะไรครับ Library and books นะครับ ห้องสมุดแล้วก็หนังสือนะครับ Library and books นะครับ นี้ daycare นะครับ ที่เลี้ยงเด็กนะครับสถานเลี้ยงเด็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นอะไรครับ shopping ดูนะครับ shopping dance studio นะครับน่าจะเป็นนะแล้วก็ live music นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ entertainment นั่นเองนะครับ สถานบันเทิงต่างๆ food นะครับ movies เป็นสถานบันเทิงนะครับ ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของเพลงเรื่องของภาพยนตร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ Auto Shop นะครับ น่าจะเป็น garage เป็น อู่ซ่อมรถนะครับ อู่ซ่อมรถ garage นะครับ นี้เป็น petrol station นะครับ petrol station ปั๊มน้ำมันนะครับ หรือว่า gas station ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น car wash นะครับ car wash airport นะครับ Brookhaven Airport นะครับ ก็คือ สนามบินนะครับอยู่ข้างหลังนี่ก็ได้นะครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับ อะไร นะครับ Behind Brooks นะครับ Diner นี่ไม่ใช่ dinner นะครับ Diner คือ เป็นร้านอาหารนะครับ ที่กินในร้านนะครับ นะครับ หรือว่าจะเป็น take home ก็ได้มั้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ คำว่า diner แปลว่ากินในร้านนะลองไปฟังดูในเว็บไซต์นี้ดูนะครับ dictionary นะครับ ตรงนี้นะครับ จะอ่านว่า diner นะครับ D ลองดูนะครับ D I N E R นะครับ D I N E R diner นะครับออกเสียงว่า diner
Diner, diner.
Diner นะครับ กินในร้านนะครับ เนี่ย Brooks Diner นะครับ Brooks Diner is in front of ได้แล้วตรงนี้ได้แล้วนะครับ Brooks Diner is in front of Brookhaven Airport นะครับ Brooks Diner the Brooks Diner is in front of the Brookhaven Airport นะครับ ตรงนี้นะครับ The restaurant แล้วกันrestaurant แล้วกันใช้ว่า the restaurant is in front of the airport นะครับ The restaurant is in front of the airport นะครับภัตตาคารอยู่หน้า สนามบิน ฉะนั้น the airport สนามบินก็ต้องอยู่หลังนะครับ behind The restaurant The airport is behind the restaurant นะครับ นะครับ เมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้ประโยคการใช้ behind นะครับ ข้างหลังแล้วก็ in front of ด้านหน้าเลยนะครับ อีกประโยคนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ the post office นะครับ mail and packages นะครับ อยู่ตรงหัวมุมถนนก็สามารถพูดได้ว่า the post office is on the corner นะครับ the post office is on the corner ตรงนี้นะครับ The post office is on the corner นะครับ ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ อยู่ตรงหัวมุมนะครับหัวมุมถนนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ The post office is on the corner นะครับ นะครับ ก็จะครบแล้วนะครับ ในเรื่องของ Preposition of Place นะครับ บุพบทตำแหน่งที่ตั้งหรือการ พวกตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เวลาเรา พูดถึงว่า สถานที่นี้นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ เราก็เรียนรู้ในคลิปแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ The grocery store นะครับ The grocery store is on the corner ได้เหมือนกันนะครับ The grocery store is on the corner ก็ได้อยู่ตรงหัวมุมนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่านักเรียนคงจะได้ประโยชน์ในการเรียนรู้ เรื่องการบอกทำเลที่ตั้งนะครับ โอเคนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ